สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในส่วนที่ 3 ในเรื่องของอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล เรามาดูนะครับว่าองค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจมีหน้าที่ในการบริการสาธารณะอย่างไรบ้างนะครับ มาตรา 66 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการ พัฒนาตำบลทั้งในด้านทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม มาตรา 67 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก วงเล็บ 1/1 รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลการจราจร และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนะครับ ก็คือ ทั้งดูแลเองด้วยนะครับ ในเรื่องของความสงบ ในเรื่องของการจราจร หรืออาจจะสนับสนุนหน่วยงานอื่นที่มีหน้าที่ดังกล่าวก็ได้นะครับ วงเล็บ 2 รักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล วงเล็บ 3 ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ วงเล็บ 4 ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บ 5 จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก ตามแนวทางที่เสนอแนะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ วงเล็บ 6 ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ วงเล็บ 7 คุ้มครองดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วงเล็บ 8 บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น วงเล็บ 9 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ทางราชการมอบหมาย โดยจัดสรรงบประมาณหรือบุคลากรให้ตามความจำเป็นและสมควร ตรงนี้ในมาตรา 67 นะครับ เป็นหน้าที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องทำนะครับ ต่อมาในมาตรา 68 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะจัดทำกิจการ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้ ในมาตรา 68 จะแตกต่างกันนะครับเขาใช้ว่าอาจจัดทำนะครับ วงเล็บ 1 ก็คือให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร วงเล็บ 2 ให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น วงเล็บ 3 ให้มีและบำรุงรักษาทางระบายน้ำ วงเล็บ 4 ให้มีและบำรุงสถานที่ประชุมการกีฬาการพักผ่อนหย่อนใจและสวนสาธารณะ วงเล็บ 5 ให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์ วงเล็บ 6 ส่งเสริมให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัว วงเล็บ 7 บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร วงเล็บ 8 การคุ้มครองดูแลและรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน วงเล็บ 9 หาผลประโยชน์จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 10 ให้มีตลาดท่าเทียบเรือและท่าข้าม วงเล็บ 11 กิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ วงเล็บ 12 การท่องเที่ยว วงเล็บ 13 การผังเมือง นะครับในมาตรา 68 เนี่ยเป็น กิจการที่อาจจะทำก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งในมาตรา 67 และ 68 เนี่ย การบริการสาธารณะของท้องถิ่นของอบต.นะครับก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนนะครับงบประมาณอาจจะมีจำกัด แต่ว่าก็ต้องเรียงลำดับนะครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องใดก่อนเป็นลำดับแรกๆนะครับ ทีนี้ถ้า มีงบประมาณเพียงพอเนี่ยก็ค่อยๆแก้ปัญหาตาม ที่เขาจัดลำดับเอาไว้ตามความสำคัญตามบริบทของแต่ละอบต.นะครับ ต่อมามาตรา 69 อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา 66 มาตรา 67 มาตรา 68 นั้นไม่เป็นการตัดอำนาจหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรม หรือองค์การหรือหน่วยงานของรัฐในอันที่จะดำเนินกิจการใดๆเพื่อประโยชน์ขององค์ประชาชนในตำบลก็หมายความว่า ถ้าหน่วยงานอื่นๆนะครับเขาจะมาดำเนินการใน อำนาจหน้าที่ต่างๆตามที่ระบุเอาไว้เนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ห้ามนะครับสามารถมาดำเนินการในอบต.นั้นได้แต่จะต้องแจ้งให้กับ องค์การบริหารส่วนตำบลทราบล่วงหน้าตามสมควรนะครับ ในกรณีนี้องค์การบริหารส่วนตำบล มีความเห็นเกี่ยวกับการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยให้กระทรวงทบวงกรมองค์กรหน่วยงานของรัฐนำความเห็นขององค์การบริหารส่วนตำบลไปประกอบการพิจารณาดำเนินการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานอื่นมาทำให้ก็ได้นะครับก็เป็นการดีนะครับก็ตรงนี้จะประหยัดงบประมาณของอบต.ไปด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องแจ้งให้อบต.ทราบด้วยหรือว่าอบต.มีข้อ คิดเห็นประกอบการพิจารณานะครับตรงนี้หน่วยงาน ที่จะดำเนินการก็ต้องรับเอาไปประกอบการพิจารณาดำเนินการด้วยนะครับ ต่อมามาตรา 69/1 การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีแล้วก็ให้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลการจัดทำงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างการตรวจสอบการประเมินผลการปฏิบัติงานและการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการนั้น และก็หลักเกณฑ์วิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ ต่อมาในมาตรา 70 เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลมีสิทธิ์ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางราชการในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินงานการดำเนินกิจการของทางราชการในตำบล เว้นแต่ข้อมูลหรือข่าวสารที่ทางราชการถือว่าเป็นความลับ เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับต่อมามาตรา 71 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อใช้บังคับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลได้เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมาย เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลข้อบัญญัติตำบลเนี่ยก็เป็นกฎหมายอย่างหนึ่งนะครับ หรือเมื่อมีกฎหมายบัญญัติให้องค์การบริหารส่วนตำบลออกข้อบัญญัติหรือให้มีอำนาจออกข้อบัญญัติ นะครับในการนี้เนี่ยจะกำหนดค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บและกำหนดโทษปรับผู้ฝ่าฝืนด้วยก็ได้ นะครับแต่ว่ามิให้กำหนดโทษปรับเกิน 1,000 บาท เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับอบต.ออกกฎหมายได้นะครับถ้ามีการปรับก็ไม่เกิน 1,000 นะครับ วรรคต่อมาร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลจะเสนอได้นะครับใครเสนอได้บ้าง เสนอได้ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หรือสมาชิกก็ได้นะครับ หรือราษฎรในเขต องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับตรงนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนายกเสนอได้สมาชิกก็ได้นะครับประชาชนก็ได้แต่ว่าเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ วรรคต่อมา เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายอำเภอ ให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วนะครับ ให้ นายก ลงชื่อประกาศ เป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อสภาได้เห็นชอบแล้วนะครับต้องให้นายอำเภอเนี่ย นะครับ ต้องให้ใน เมื่อสภาเห็นชอบแล้วนะครับให้นายอำเภอ สภามีมตินะครับให้นายอำเภอเห็นชอบ นะครับนายอำเภอเห็นชอบแล้ว นายกจึงจะลงชื่อและประกาศใช้ได้นะครับ วรรคต่อมา ในกรณีที่นายอำเภอไม่เห็นชอบกับร่างข้อบัญญัติ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้าไม่เห็นชอบเนี่ย ให้ส่งคืนสภาภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัตินะครับเพื่อให้สภาเนี่ยไปพิจารณาทบทวน ร่างข้อบัญญัตินั้นใหม่นะครับ หากนายอำเภอไม่ส่งคืนภายใน15วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างนะครับให้ถือว่านายอำเภอเห็นชอบ นะครับให้ถือว่านายอำเภอเห็นชอบเลยนะครับ วรรคต่อมา เมื่อสภา องค์การบริหารส่วนตำบลได้ทบทวนร่างข้อบัญญัติแล้วนะครับที่นายอำเภอส่งกลับมาเนี่ย แล้วก็มีมติยืนยันตามร่างเดิมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่นะครับ ให้นายกลงชื่อประกาศเป็นข้อบัญญัติได้โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากนายอำเภออีกนะครับ แต่ถ้าสภาไม่ยืนยันภายใน30วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติคืนจากนายอำเภอ หรือยืนยันด้วยคะแนนเสียงน้อยกว่า2ใน3นะครับ ให้ร่างข้อบัญญัตินั้นตกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมามาตรา72นะครับ การบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นไปได้ตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับ วรรคต่อมาเพื่อประโยชน์แก่กิจการขององค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะขอให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นไปดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติกิจการของ องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นการชั่วคราวได้โดยไม่ขาดจากต้นสังกัดเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้มีอำนาจอนุญาตได้ตามความจำเป็น และในกรณีที่เป็นข้าราชการซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของผู้ว่า ให้กระทรวงมหาดไทยทำความตกลงกับหน่วยงานต้นสังกัดเสียก่อนที่จะแต่งตั้งนะครับ มาตรา 73 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะทำกิจการนอกเขต องค์การบริหารส่วนตำบล หรือร่วมกับสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด หน่วย การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่นก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำกิจการร่วมกันนะครับ ทั้งนี้เมื่อได้รับความยินยอมจากสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ และกิจการนั้นจะต้องเป็นกิจการที่จำเป็นต้องทำ และก็เป็นการเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตนด้วยนะครับ
ในส่วนที่ 4 ในเรื่องของรายได้และรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในมาตรา 4 ภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายอากรการฆ่าสัตว์และค่าธรรมเนียมรวมถึงผลประโยชน์อื่นอันเกิดจากการฆ่าสัตว์ทั้งนี้เนี่ยในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลใด เมื่อได้มีการจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นแล้วให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มีทั้งภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายอากรค่าสัตว์และก็ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดในพื้นที่ของตำบลใดก็ให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับ วรรคต่อมาในการจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือนและที่ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจ หน้าที่เช่นเดียวกับอำนาจและหน้าที่ของนายกเทศมนตรีตามกฎหมายว่าด้วยภาษีบำรุงท้องที่และกฎหมายว่าด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน เว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น ทั้งนี้เนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะมอบอำนาจ และหน้าที่ดังกล่าวให้หน่วยงานอื่นของรัฐดำเนินการแทนก็ได้ และก็ให้หักค่าใช้จ่ายได้ตามที่กำหนดในมาตรา 81 นะครับ ต่อมามาตรา 75 ภาษีและค่าธรรมเนียมรถยนต์และล้อเลื่อนที่จัดเก็บได้ในจังหวัดใดนะครับค่าธรรมเนียม รถยนต์ล้อเลื่อนที่จัดเก็บในจังหวัดใด ให้จัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลตามหลักเกณฑ์วิธีการที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับ มาตรา 76 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นไม่เกิน10%ของภาษีอากรและค่าธรรมเนียมประเภทใดประเภทหนึ่งหรือทุกประเภทดังต่อไปนี้ มีอะไรบ้างนะครับอบต.อาจจะมีอำนาจในการอบต.เนี่ยมีอำนาจนะครับที่จะออกข้อบัญญัติ เพื่อเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่เกิน10%มีอะไรบ้างวงเล็บ1ภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวล กฎหมาย รัษฎากรซึ่งสถานประกอบการตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ2ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุรา ตามกฎหมายว่าด้วยสุรา ซึ่งร้านขายสุราตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ3ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน ซึ่งสถานที่เล่นการพนันอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เพราะฉะนั้น ภาษีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตต่างๆเหล่านี้ สามารถออกข้อบัญญัติเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ไม่เกิน10%นะครับ วรรคต่อมาการเสียภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้เศษของ1บาทให้ปัดทิ้งไปนะครับ ภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น ต่อมามาตรา 77 รายได้จากค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาล เงินอากรประทานบัตรใบอนุญาตและอาชญาบัตรตามกฎหมายว่าด้วยการประมงค่าภาคหลวง และค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ และค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับที่เก็บในองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับรายได้ค่าธรรมเนียมว่าด้วยน้ำบาดาล ตรงนี้นะครับเงินอากร ประทานบัตรใบอนุญาตและอาชญาบัตร ในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยการประมงค่าภาคหลวง ค่าธรรมเนียมป่าไม้ นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธินิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับในพื้นที่อบต.ใดก็ให้เป็นรายได้ของอบต.นั้นนะครับ มาตรา 78 ค่าภาคหลวงแร่ตามกฎหมายว่าด้วยแร่ และค่าภาคหลวงปิโตรเลียมตามกฎหมายว่าด้วยปิโตรเลียม ทั้งนี้ในองค์การบริหารส่วนตำบลใดเมื่อได้มีการจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นแล้ว ให้จัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวงนะครับ ต่อมามาตรา 79 เงินที่เก็บตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติ ในองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้แบ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ต่อมานะครับมาตรา 80 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจ ออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยให้กำหนดเป็นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากอัตราที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากรดังต่อไปนี้ นะครับ ตรงนี้ก่อนไปดูรายละเอียดนะครับ ก็คืออบต.เนี่ยมีอำนาจออกข้อบัญญัติข้อบัญญัติก็คือกฎหมายของอบต.นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยเพิ่มขึ้นจากอัตราที่เขาเรียกเก็บดังต่อไปนี้ได้ด้วยนะครับ วงเล็บ 1 ในกรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา0%ก็ให้อบต.เก็บในอัตรา0%ก็คือถ้าประมวลรัษฎากรเขาเรียกเก็บในอัตรา0%เนี่ยเราก็ต้อง0%เท่านั้นนะครับ วงเล็บ 2 กรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอื่นเนี่ยถ้าเป็นอัตราอื่นที่ไม่ใช่0%ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเก็บ1ใน9นะครับเก็บ1ใน9ของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากรนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บเพิ่มขึ้นตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มตามประมวลรัษฎากร ต่อมามาตรา 81 นะครับมาตรา 81 องค์การบริหารส่วนตำบลจะมอบให้กระทรวงทบวงกรมซึ่งมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมเรียกเก็บภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมเพื่อองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ ในกรณีเช่นนี้เมื่อได้หักค่าใช้จ่ายตามที่กำหนดในกฎกระทรวงแล้ว ให้กระทรวงทบวงกรมนั้นส่งมอบให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ต่อมานะครับมาตรา 82 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะมีรายได้ดังต่อไปนี้ ก็ได้แก่วงเล็บ 1 รายได้จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 2 รายได้จากสาธารณูปโภคขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 3 รายได้จากกิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ ขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 4 ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตและค่าปรับ ตามที่มีกฎหมายกำหนดไว้ วงเล็บ 5 เงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้ วงเล็บ 6 รายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจัดสรรให้ วงเล็บ 7 เงินอุดหนุนจากรัฐบาล วงเล็บ 8 รายได้อื่นตามที่จะมีกฎหมายกำหนดให้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ต่อมามาตรา 83 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะกู้เงินจากกระทรวงทบวงกรม องค์การหรือนิติบุคคลต่างๆได้เมื่อได้รับอนุญาตจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบล การกู้เงินตามวรรคหนึ่งนี้ให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นอบต.สามารถกู้เงินได้ด้วยนะครับ กู้ได้ไม่ว่าจะจากกระทรวงทบวงกรมองค์กรนิติบุคคลต่างๆได้ด้วยนะครับ มาตรา 84 รายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี วิธีการก็คือให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลรัษฎากรนะครับ มาตรา 85 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะมีรายจ่ายดังต่อไปนี้ ก็ได้แก่เงินเดือนนะครับเงินเดือนวงเล็บ 2 ค่าจ้างวงเล็บ 3 ค่าตอบแทนอื่นๆวงเล็บ 4 ค่าใช้สอย วงเล็บ 5 ค่าวัสดุ วงเล็บ 6 ค่าครุภัณฑ์วงเล็บ 7 ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นๆวงเล็บ 8 ค่าสาธารณูปโภค วงเล็บ 9 เงินอุดหนุนหน่วยงานอื่น วงเล็บ 10 รายจ่ายอื่นใดที่จำเป็นจะต้องจ่ายในการปฏิบัติหน้าที่หรือตามข้อผูกพัน หรือรายจ่ายตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้ วรรคต่อมาการจ่ายเงินขององค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ หรือการนำเงินของกิจการที่องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเจ้าของ หรือเป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นในกิจการนั้น ไปใช้จ่ายเพื่อการฝึกอบรม หรือดูงานในต่างประเทศของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายก เลขานุการ ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาจะกระทำมิได้ เว้นแต่เป็นกรณีที่มีข้อตกลงหรือความร่วมมือกับหน่วยงานในต่างประเทศ หรือการฝึกอบรมซึ่งจัดโดยหน่วยงานของรัฐ ที่กำหนดให้มีการฝึกอบรม หรือดูงานในต่างประเทศ ทั้งนี้ตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ